แต่อันนี้พูดตรงๆแล้วกัน แต่ก็อร่อยดี ถ้ากินครั้งเดียวกินทุกวันไม่ไหวนะคะ อ่ะเมาส์มอยหน่อยค่ะ คุณเด็ดแม่
เปลี่ยนแว่นก่อนเพราะว่าแสบตามาก
หนึ่งสอง สาม
อ๋อตาหยีเลย สวัสดีทุกคน นี่ไลฟ์ในไหนเนี่ย
ในเพจกอง
อ๋อ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนนี้เวลาที่เทลอาวีฟก็คือเที่ยงสิบเจ็ดนาทีเนาะ เดี๋ยว เอ๊ะ เครื่องเราออกกี่โมงวันนี้ ออกดึกๆอะนะคะ
อืม ออกดึกเลยค่ะ
ก็เอ่อออกเลยออกดึกอะเดี๋ยวเย็นๆก็ต้องไป airport เพราะว่าที่นี่ตรวจละเอียดตรวจหนักมากก่อนจะขึ้นเครื่องนะคะเขากลัวพวกวัตถุระเบิดกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปตรวจกันหนัก ก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจเอ่อ ที พี เอ็น แล้วก็น้องแอนนะคะเอ่ออยากจะบอกว่า แหมรู้สึกพอไม่ได้อยู่ในประเทศดราม่าเยอะนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันส่องนะคะว่า เอ็ม ยู ที สองศูนย์หนึ่ง เอ้ย สองศูนย์สองสอง จะ
เป็นยังไง
จะเป็นยังไงเนาะก็มาช่วยกันคิดช่วยกัน create แต่ถ้าเดี๋ยวเช็คดูแล้วว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ไม่มีการเปิดเปิดปิดปิดประเทศอีกหรืออะไรอีกเนี้ยก็คิดว่าคงจะเข้า loop เดิม เราจะจัดกันประมาณไม่เกินกรกฎา นะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยบางคนบอกว่าทำไมจัดช้าทำให้น้องแอนไม่ค่อยจะมีเวลาซ้อมก็จริงค่ะ แต่จัดได้ก็บุญแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้จัดค่ะ เขาให้คนดูเข้าไปดูได้แค่ห้าสิบคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นสถานการณ์โควิดที่มันย่ำแย่จริงๆอ่ะแล้วโรงถ่าย ถ้าเราจะไปถ่ายแบบออนลงออนไลน์ก็ห้ามคนเกินห้าสิบเพราะช่วงนั้นเราต้องยอมรับนะว่า มันระบาดหนักมันมันเล่นเราหนักมากไอ้เจ้าโควิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นละค่ะเราก็ไปจัดได้ไปปลายตุลานะคะก็ สำหรับคำแนะนำคำติชมคำให้กำลังใจอะไรเนี่ยอย่างที่พี่ปุ้ยเขียนพูดไปอ่ะมันเป็นไปตามนั้น มันดีมากๆแอนเขาอ่านทุกคำพี่ปุ้ยก็อ่านทุกคำพี่ปุ้ยบอกใช่ คือมันไม่ใช่ว่า เขาไม่พยายามนะอันนี้พี่ปุ้ยอยู่ใกล้กับเขา เขาพยายามมากเลยค่ะ พยายามมากจนบางทีพี่บอกว่ามันพยายามไปแล้ววะ คือจะทำไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ เราพี่ปุ้ยเองเนี่ยบรีฟบอกว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจของพี่เมื่อเราเลือกเขาแล้วเนี่ยความที่เขาไม่มีประสบการณ์นะคะ เราจะทำยังไงให้เขามั่นใจพี่ปุ้ยบรีฟพี่ปุ้ยคุยตลอดช่วงที่มาที่นี่บอกหนูสิ่งหนึ่งเนี่ยที่แม่อยากจะเตือนแล้วมันจะเป็นเรื่องจริงมากคือ เวทีมันใหญ่ ขึ้นไปบนเวทีเนี่ย มันจะขลัง ใครที่ไม่เคยโชว์ performance บนเวทีใหญ่ๆหรือระดับไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศหรือระดับโลกก็ตามเนี่ย ขอให้เชื่อเถอะค่ะ วันหนึ่งถ้าคุณได้มีโอกาสไปยืนตรงนั้นคุณจะรู้เลยว่า
มันกดดัน
ตัวเราตัวเราแม่งบีบอะมันเหลือนิดเดียวอะเพราะความขลังความใหญ่ของเวทีเนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะทีนี้ สิ่งเดียวเลยที่พี่ปุ้ยจะ วิเคราะห์แล้วก็ได้บอกเขาไปด้วยว่า mistake ของ you คือ พอ you ขึ้นไปอยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ย เขาเรียกคุม situation ไม่อยู่ ความประมาท ไม่ใช่ประมาทพูดผิดความประมาท ความมั่นใจ ความที่มันถาโถมมา อย่างมากมายเนี่ย มันบึบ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 เข้ามาในหัวหมด ความที่ฉันตั้งใจฉันจะต้องทำมันให้ดีที่สุดเดี๋ยวฉันไม่ได้นะฉันจะพลาดไม่ได้โอ้โหแต่ละคนมาฟาดฟาดสับสับ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันทำให้เกิดภาวะ เขาเรียกว่า stage shock นะคะคือมันมันมัน มัน blank ไปเลยอะ เหมือนที่พี่ปุ้ยเคยบอกว่า มีนางงามหลายๆคนที่เขาขึ้นไปบนเวทีแล้วเขาตอบอึกอึกอักอักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีมันสมองหรือมันไม่ใช่ว่าเขา ไม่ฉลาดมันไม่ใช่นะคะ บางทีเราแบกความคาดหวังหรือแบก แบกอะไรอะ แบกความหวังอะไม่มันแบกไว้มากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดภาวะที่ เราเนี่ยกดดันตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว เหมือนสมองมันแบงไปเลยมันแวบไปเลย ในเวลาที่ สั้นๆนะคะเรื่องนี้เป็นก็ได้หลายคนพี่ปุ้ยคุยกับนางงามมือโปรหลายๆคนนะคะทั้งที่ประสบความสำเร็จ มากๆไปแล้วก็เคยคุยกันมันเกิดภาวะสมองแบงค์มันทำไงดีวะทำจัดระเบียบอะไรไม่ถูกมันเก้อกังๆมัน มันไม่สุดอะโดยที่เราไม่รู้ตัว และความอ่อนประสบการณ์เนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือ เราก็คิดว่าเออเนี่ยเราตั้งใจ ทำดีแล้วแต่พอเรามาเปิดดูเออ น้องก็บอกแม่ปุ้ยเองแม่ปุ้ยคะหนูได้เมื่อวานกลับบ้านเร็วมานั่งเปิดดูทุกคลิปทุกอะไร เขาก็โทรมาบอกว่าหนูอยากจะขอโทษแฟนๆอีกอะหนูเปิดดูหมดแล้ว หนูรู้สึกว่า มันมันไม่พอแล้วหนูรู้สึกหนูทำให้ทุกคนผิดหวังอะหนูแย่จังเลยกูบอกเออเออหนูจะขอโทษเลยหนูขอโทษไปเลยการขอโทษเป็นสิ่งที่ดีซึ่งขอยืนยันตรงนี้นะคะ สาเหตุที่แม่ปุ้ยออกมาเล่ามาปกป้องมาคุยถึงเรื่อง anchilee เพราะอะไรเพราะว่านางเป็นเด็กดีค่ะ นางเป็นคนจิตใจเอื้ออาทร เป็นคนไม่เฟก เป็นคนทื่อมาลื้ออะ แบบ เด็กแมนๆอ่ะอืม ก็สอนเขาว่าบางทีสิ่งที่เราพูดเนี่ยเราเป็นคนสาธารณะ บางทีเนี่ยสิ่งที่เราพูดอะไรออกไปเราไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ หรือท่าทางอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจจะมันเป็นอย่างนั้นแต่มันอาจจะถูกตีความไปในทางไม่ดีก็ได้ เราต้องฝึกใหม่
อืม
อะไรอย่างนี้ก็บอกเขาแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็ยืนยันได้นะคะว่าเขาก็เป็นคนที่น่ารัก วันนี้เช้าเมื่อวานก็ถามเขาน่ารักมากอ่ะเมื่อคืนพี่ปุ้ยพิมพ์ข้อความไปตอนตีสี่ใกล้ๆจะตีสี่แล้วพอไปอ่านลุกจริงๆลุกขึ้นมาฉี่ปวดฉี่ไอ้โทรศัพท์ก็เด้งเราก็เอ้ยอะไรวะก็เลยได้อ่านข้อความของน้องไซมอน
อืม
เลเยอร์หรือเปล่าจำไม่ได้น้องไซมอนเนี่ย เอออ่านแล้วเขาเขาเขียนดีเขาไม่ได้อวยเรานะแต่เราอ่านแล้วมันคือตรรกะที่ดีอ่ะก็เลยคิดว่าเออจริงๆจะไปพูดวันที่สิบแปดทีเดียวก็เลยนอนไม่หลับไงพอไปฉี่ลุกมาก็อารมณ์เอ่อสวเนาะลุกไปแล้วก็มากลับมาก็นอนไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องก็นั่งพิมพ์แบบพิมพ์ก็ก็ลุกมาพิมพ์พิมพ์พิมพ์ พูดถึงความรู้สึกที่แยกออกไปทั้งหมดสิบสองข้อนั่นแหละ
อืม
อันนั้นคือจากใจในขณะที่พิมพ์ถึงข้อหนึ่งเนี่ย เชื่อไหมเมื่อคืนแม่ปุ้ยน้ำตาซึมออกมาเลยนะปกติเป็นคนไม่ไม่ดราม่าไม่ชอบไม่เคยร้องไห้อ่ะ คุณพ่อตัวเองเสียก็ร้องไห้อยู่สองวันแล้วตั้งสติเพราะคุณพ่อไปสบายแล้วจะเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้อ่ะ แต่เมื่อวานนี้มันมันนึกถึงใจขึ้นมาอย่างหนึ่งมันสะเทือนใจเพราะว่าความที่เขาเป็นเด็กดีด้วยเนาะเขาอ้อมแอมถามเราว่า เดี๋ยวหนูจะดูว่าอะไรที่หนูต้องทิ้งไปบ้างให้เก็บกระเป๋าน้อยๆบอกทำไมล่ะก็ต้องเอากลับไปให้หมดอะไรที่เป็นสมบัติบ้างเธอเธอก็เก็บกลับไปสิลูก เขาก็บอกว่า หนูคิดว่าหนูเขาพูดแบบซื่อๆเลยนะเขาก็ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดสไตล์เขาอะหน้าคิ้วขมวดอะ หนูก็คิดว่าหนูทำผิดนะคะหนูก็ต้องโดนทำโทษหนูจะโดนไปนั่งที่ ชั้นข้างหลังเครื่องใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูจะจัดแพ็คของโหเราฟังแล้วเราแม่งอึ้งเลยอะ บอกไม่มีเลยแล้วทาง Turkish Airlines ก็ดีมากนะคะ เอ่อโทรมาตลอดบอกว่า หลังจากที่จบประกวดบอกว่า พี่บอลลี่นี่โทรมาเลยบอกนายบอกว่า ทำใจให้สบายนะหรือเราจะดูแลอย่างดีพากลับบ้านด้วยความปลอดภัย ด้วยความอบอุ่นนี่เป็นสิ่งที่ทาง Turkish น้องบอลลี่ สื่อสารมาถึงเราทันที เราก็เลยเล่าให้แอนก็ฟังว่าเนี่ยเขาโทรมานะฉันลืมเล่าให้เธอฟังเธออย่าคิดอย่างนั้นมันไม่ไม่มีใครหรอกเขาก็โอเค เมื่อวานก็เขาก็อยากจะขอโทษแล้วพี่ปุ้ยคิดว่าเขาคงจะขอโทษเรื่อยๆอ่ะพูดไปอย่างนั้นเขาอยากจะพูดอ่ะอยากจะขอโทษขอโทษนะคะแล้วก็ วันนี้ตอนเช้าอีก ก็อ้าวเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วนะเธอก็ทำสลัดเลยของเธอกิน อยู่ๆเธอก็หันไปมองหน้าอินดี้แองจี้กำลังอาบน้ำอยู่แล้วก็มองหน้าแม่ปุ้ยว่า แต่เวลาที่หนูเดินไปบนถนนจะไม่มีใครมันจะมีคนมาออกมาด่าหนูตามท้องถนนไหมคะ เฮ้ยเราถึงจุดนี้แล้วเหรอประเทศชาติ แม่ก็บอกว่ามันไม่มีหรอกหนูไปคิดอะไรขนาดนั้นอันนี้เธอพูดว่าว่าอะไรแบบความไม่มีประสบการณ์อ่ะมันก็ความเป็นเด็กอ่ะเขาก็ไม่เคยมีไม่เคยเล่นละครไม่เคยแสดงหนังไม่เคยผ่านเวทีใดๆมาก่อนเลยเราคิดไปนู่นเลยโอ้โหขนาดที่ว่าจะมีคนมายืนด่าทำท้องถนนพี่ปุ้ยว่านี่มันไม่ใช่หรอกแล้วมันมันก็ไม่ใช่ พี่ปุ้ยก็สอนเขาว่า แฟนๆที่เขารักเราเขารักจริงๆนะ เขามีความคาดหวังกับเราสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาจะวิจารณ์เราบ้างติติวิเคราะห์เราเนี่ยอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องน้อมรับและเอามาปรับปรุงต้องมาแบบแบบมาอะไรนะเขาเรียกเราเป็นอะไรนะ
พัฒนา
อ่าอ่าเดี๋ยวพูดให้จบก่อนก็คือเราต้องเอามาปรับปรุงเอามา จัดระเบียบเรียบเรียงความคิดเอาสิ่งดีๆไปใช้ประโยชน์เนาะพี่ปุ้ยก็บอกน้องบอกแน่นอนค่ะหนูอ่านทุกคำค่ะ แต่บางคำเนี่ย เขาถึงขนาดมาถามว่า มีคนเข้ามาด่าหนูว่าอีช้างน้ำอีช้างน้ำแปลว่าอะไรคะ
ไม่แต่เขาบอกว่าสิ่งที่
เขาก็มาถามแม่อย่างเงี้ยแม่บอกเหรอเอา
ความที่
<laughs> เราก็อย่าไปสนใจเลยอันนั้นมันก็เกินไปหรือเปล่า
ไม่แอนคำที่แอนบอกว่าแบบ
แล้ว
รู้สึกผิดที่สุดหมายถึงว่ารู้สึกแย่ที่สุดคือแบบว่าเหมือนเป็นตาบาปของเขามาถามจี้ว่าแบบเออเป็นตาบาปของของสายสะพายไทยอ่ะแปลว่าอะไรเราก็แบบ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเออเขาถามเออเขาถามเขาถามตราบาปแปลว่าอะไรเราก็เออ
แล้วเราก็ช็อก คือตอนนั้นจี้ก็ช็อกแบบว่าแบบจะอธิบายยังไงวะ
คือต้องถามคุณผู้ชมทุกคนนะคะถามแฟนๆทุกคน
คือแบบแรงมาก
มันเป็นตราบาปเลยเหรอคะ ถ้าตราบาปสำหรับพี่ปุ้ยเนี่ยคือ ไอคนที่คิดว่าควรจะมีตราบาปนู่นค่ะไอพวกที่มันทำลายชาติขายชาติโกงกิน แล้วมาแซงปั้นหน้า อย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันคือเป็นตราบาปของมันมันก็ไม่รู้สึกมันบาปหรอก แต่อย่างเด็กผู้หญิงคนนี้ เขามาที่นี่ด้วยหัวใจด้วยความมุ่งมั่น
เดินไปด้วยไหม
ด้วยความที่อยากจะทำในสิ่งที่เขามีความคิด และพี่ปุ้ยอย่างที่บอกค่ะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ เสียงที่แคมเปญที่เขาทำมันก็ดังไประดับ global จริงๆนะคะแต่มันก็อาจจะมีบางคนไม่เห็นด้วยหรือว่าอะไรก็ตามแต่พี่ปุ้ยบอกเลยค่ะว่าพี่ไม่คิดว่าเป็นตราบาปมันไม่ใช่ค่ะแล้วก็เลยบอกเขาว่า you ไม่ใช่ค่ะ you เดี๋ยวกลับไป you มีอะไรที่ดีๆที่ you present ออกมาที่ you จะทำอ่ะให้กับสังคมไทยให้กับกับ แวดวงการประกวดนางงามนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันชื่นชมและฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะก็ ก็ คิดว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ
ก็เอาเป็นว่าขอให้ไลฟ์เนี้ยก็แม่ก็เคลียร์ไปเกือบหมดทุกอ่ย่างแล้วเนาะ
เออ ใช ไม่เราสงสารเขามันไม่ใช่เขาเป็นคนนิสัยดีเออ
ต่อไปก็ ใช่ ต่อไปก็ขอให้แบบว่าเรื่องนี้มันเนาะจบไปแล้วก็มาพูดถึงแฟนๆถามว่าอยากถ้าอยากไปเชียร์ไม่หมายถึงว่าเราอะเราอะ
อืม ไม่มันก็เป็นสิทธิ์ของแฟนๆอ๋อ ถ้า ก็ก็บอกว่าเออเราจะไม่พูดเรื่องนี้ใช่ไหมเออ่ใช่
เราจะ มี ใช พอแล้วเพราะว่า
พอแล้วเบื่อแหละเออ
หลายคนก็บอกว่าแม่ปุ้ยชี้แจงหลายรอบแล้วคนที่เขาไม่เปิดใจฟังยังไงเขาก็ไม่เปิดใจอยู่ดีเพราะฉะนั้นช่างมัน
ใช่ใช่ ก็ช่างเขาช่างแต่อยากจะบอกว่าเอ่อถ้าใครยังอยากจะมาให้กำลังใจน้องวันจันทร์เราจะถึงสนามบินสุวรรณภูมิประมาณห้าโมงเย็นเอ้ยสามโมงเย็น
อยากให้กำลังใจน้อง
สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะแล้วก็เข้าไปเก็บตัวที่ โรงแรมมนเทียนสุรวงศ์กรุงเทพก็อยู่แถวๆสุรวงศ์อ่ะมนเทียนสุรวงศ์เทพนะคะวันที่สิบแปด สิบเอ็ดโมงถ้าแฟนๆคนไหนว่างอยากจะให้กำลังใจน้องไปกอดน้องนะคะเดี๋ยวแม่ปุ้ยจัดให้กอดเลยก็
เออเลิศ
สิบเอ็ดโมงไปเจอกันที่โรงแรมสุรวงศ์กรุงเทพ
มนเทียนนะคะโรงแรมมน
มนเทียนสุรวงศ์เออ
มนเทียนสุรวงศ์
แล้วก็ไปให้กำลังใจกัน
โอ๊ยฟังแม่พูดแล้วจะร้องไห้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปถ่าย
เออน่าสงสารอ้าวก็ฉันเผชิญกับเขา นะ
<laughs> ก็เผชิญอยู่ด้วยพูดเราก็คิดแม่ไปขึ้นไปถ่ายรูปเดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ
ก็ เออเออ อะไรถ่ายรูป
อ่าแถลงก็ต้องแถลงหนึ่งเนาะรูปรวมก็ต้องถ่ายหนึ่ง
เออ ก็ไม่ใช่แถลงก็ต้องถ่าย
ก็เป็นพูดพูด แม่ไปไปนั่งนู่นดิ
ถ่ายรูปอ่ะ
ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ถ่ายรูปอยู่ค่ะ คุณ anchilee เราให้คนทุกคนในไลฟ์ถ่ายด้วยนะคะ
สิบวิ
อุ้ยแป๊บนึงนะคะพี่บูนี่นะคะ พี่บูกำลังจะถ่ายรูปหมู่นะคะทุกคนโอ้ขอบคุณสำหรับห้าร้อยดาวนะคะ
ไปแล้วไปแล้วครับพี่ไปแล้ว
ทุกคนยิ้มค่ะ โอ้ย ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ เปลี่ยนท่าไม่ทันเลยอ่ะ นี่นะคะ อุ้ยเห็นไหมเนี่ย คุณแอนทำท่าอะไรตะเกียโพสทันปะ
แค่อย่างนี้ค่ะ ไม่ทัน
ยังไงคะ
อย่างนี้ค่ะ
<laughs> ทุกคนเอาใหม่นะคะ
อ่ะอีกทีครับ
ยิ้มนะคะทุกคน ยิ้มค่ะ อ่าเลิช นี่ตะกี้นะคะ <laughs> เราก็ถ่ายรูปหมู่กันนะคะ แอนมานี่หน่อยเร็ว มีแต่คนแบบว่าให้กำลังใจบอกรัก anchilee รีบกลับบ้านเรากัน
เออ
Hi สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจแอน ขอบคุณมากค่ะ It means the world and I'm sorry if I disappointed anybody.
พอแล้วไม่ต้อง sorry แล้วค่ะ พอแล้ว ตรงนี้มีแต่คนต้องถ่ายรูป คน
เปลี่ยน
นี่นะคะทุกคน
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขำสิคะ
ไม่จะบอกว่าคือคือแอนเนี่ยบอกกับแม่ว่าอยากจะคือเขาอยากจะขอโทษเรื่อยๆก็เรื่องของเขามันเป็นสิ่งที่ดี การที่เราเวลาบางทีเราได้ say apologize ไปเนี่ยในทางจิตวิทยาบอกมันรู้สึกดีนะมันมันมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าแอนอยากจะขอโทษก็ขอโทษไปได้เรื่อยๆจบนะคะแต่วันนี้เราก็ต้องมาเริ่มอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆถูกไหมแล้วโครงการของเราต้องเดินหน้าต่ออย่าง
ผมเข้าตา
strong ที่สุดเพราะเราวางแผนอะไรต่ออะไรไว้เยอะนะคะ
ไปครับเที่ยวต่อ
ไปเที่ยวต่อ
เที่ยวต่อค่ะ
ต่อ
ค่ะแต่อยากจะบอกว่า สิ่งหนึ่งก็คือ
อ่ะให้
ที่เราจะต้องทำต่อนะคะก็
ให้แม่ต่อละทุกคนทุกคนคะแม่เขาอยากพูดต่อค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวจะเดินไปด้วยไงคะไม่ก็
ไม่หลายคนบอกว่า แบบแม่ชี้แจงเรื่องนี้หลายรอบแล้วหมายถึงว่า
เราเราเราไม่ได้จะไปแถลงข่าวในวันที่สิบแปดอ่ะมันเป็นธรรมดาเวลาเรากลับเมืองไทยเนี่ยพวกนักข่าวก็จะแห่แหนมาคุยมาสัมภาษณ์
อ่าแต่ตอนนี้เออ top เมนคือเรื่องลิขสิทธิ์ยังไงคะ
ตลกมากไม่รู้ที่มาก็เดี๋ยววันที่สิบแปดอาจจะต้องขออนุญาตนะคะระหว่างที่เราสัมภาษณ์กันก็อาจจะขออนุญาตโทรศัพท์หาพี่เต๋าหน่อยเนาะว่าเพราะพี่เต๋าจริงๆพี่ปุ้ยก็เคารพแกแกก็เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการมานานก็อยากจะถามว่าแม่ปอนี่หมายถึงพี่ปุ้ยหรือเปล่าเอาพี่เราจะว่าไป เขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าพี่แม่ปุ้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามพี่เต๋าว่าแม่ปอหมายถึงหรือเปล่าไม่รู้ไงก็ต้องเดี๋ยวเรียนถามพี่เต๋าแล้วก็อาจจะต้องถามว่าเออนกแสกยึดเวทีนกแสกคือใครอันนี้ก็ต้องถามเหมือนกันนะคะเออ
แม่ปอไหนอะ
แล้วก็จะถามว่าอะไรนะเด้งคือใครมาเด้งพี่ปุ้ยก็งงนะคะคนที่จ่ายค่าลิขสิทธิ์ประจำปีทุกปีในการประกวดก็
ปก ปก
ที พี เอ็น นะคะเช็คได้เนาะ
ปกติต้องมีสัญญาไหมคะแม่เวลาเขาเขาทำองค์กรใหญ่ๆอย่างนี้ต้องมีสัญญาเนาะ
มีสิคะมีมีมีค่ะ มีไม่ต้ององค์กรใหญ่องค์กรเล็กมันก็ต้องมีสัญญาหมดอะค่ะเราจะมาอุปโลก
เราแล้วจริงๆว่าเออลิขสิทธิ์ของเราคือ
เองไปได้ ก็อย่างที่บอกค่ะก็ยังเหลืออีกสามปีเนาะนะคะ
อืม
สามปีแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าอ่าโดยปกธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเนี่ย เขาก็จะต่อกันไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวก็ต้องดูนะคะจริงๆแล้วเออไม่รู้มันเป็นประเด็นมาได้ยังไงนะคะแล้วก็ที่บอกว่า ทำผลงานไม่เข้าเป้าถูกเด้งอันนี้ก็เลยงงแต่ก็ว่าไปพูดเราพวกเราพูดกันไปเองทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวก็ต้องจะต้องเรียนถามพี่เต๋าว่ามันเขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้หมายถึงเราหรืออะไรก็ได้นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ปุ้ยคิดว่ากลับไป วันที่สิบแปดเดี๋ยวก็จะมีเรื่องชี้แจงอะไรพวกนี้แหละค่ะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
แม่ระวัง
ก็งงไม่รู้มาได้ยังไงบางคนพูดไปถึงว่า มีผู้ชายเป็นเจ้าของมาจ้างให้พี่บริหารอ๋อคงถ้าจ้างบริหารคงทำไม่ได้ถอดใจทำขนาดนี้นะคะแล้วก็นะคะ
จ้างบริหารหนึ่ง
นะคะจ้างบริหารหนึ่งอ่าแล้วก็บอกว่า
หมายถึงคุณพ่อเหรอ
เออคุณคุณพ่อเป็นลูกน้องคุณแม่ในในในบริษัท <laughs> ในในแวดวงการประกวด
ไม่ไม่ไม่เออ
มันไม่ใช่หรอกค่ะในบริษัทเราก็มีหลายหุ้นส่วนนะคะมีจริงๆชาวเน็ตก็สืบเก่งก็น่าจะไปดูนะว่า ที พี เอ็น Global ใครถือหุ้นอะไรยังไงนะคะ
อุ๊ยแต่แม่แม่แสดงเป็นประธานบริษัทเนียนอยู่นะ
นอรอ แต่แท้จริงแล้วฉันนี่แหละคือประธานบริษัท
<laughs> อ๋อแท้จริงอันนี้จริงๆนะคะไม่ใช่มีมนะคะทุกคน
เออแท้จริงแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเอ่อทางอเมริกาเองเนี่ย เขาเป็นบริษัทระดับระดับชาติอ่ะเขาคง เขาคงขำมานะคะที่ว่าเซ็นสัญญาแล้ว ปีหน้าเออมันไม่ได้หรอกค่ะมันมันผิดมันผิดอ่ะมันผิด
จะเด้ง
เขาเขาไม่เสี่ยงด้วยนะคะเอาเป็นว่าก็เป็น rumors นะคะแล้วเราพี่ปุ้ยก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรเอาเข้าจริงเนี่ยพวกเราวูบไหวกันไปเองหรือเปล่าเพราะแต่ละท่านที่เขาโพสต์เขาไม่ได้เอ่ยอะไรที่เป็นชัดเจนจะๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นพี่ปุ้ยปุ้ยจะถ้าได้มั่นใจอะไรพี่ปุ้ยก็จะต้องจะจะออกไปอะนะคะก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ เดี๋ยวรอดูกันเนาะ เดี๋ยวใครๆที่ตั้งใจนะคะจะมา ประกวดในปีสองพันยี่สิบสองเตรียมพร้อมนะคะมาค่ะเราต้องทดลองค่ะ พี่ปุ้ยคิดว่าการเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องที่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถามบอกว่า อย่าหาทำทำค่ะ เพราะว่าพี่ปุ้ยชอบการเปลี่ยนแปลงแล้วคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงอ่ะแรกๆมันอาจจะมันอาจจะต้องโดนเจ็บปวดบ้างไม่เป็นไรค่ะทุกสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นได้ถ้าเรากล้าที่จะคิดถึง
ใช่
การเปลี่ยนแปลงนะคะ และการเปลี่ยนแปลงเราทำไปแล้ว มันมีจุดพลาดมีจุดอ่อน
คือ
มีจุดบอดอะไร
ใช่
เราก็เอากลับมาแก้ไข
อืม
นะคะ มันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ถ้าเรา ทำอะไรทุกอย่างแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มี innovation ไม่มีการพัฒนาอะไรใหม่ ๆ เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ปุ้ยเลยคิดว่า ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้อง
อ่าคือ
สร้างสรรค์ต่อไปค่ะ
ใช่ คืออย่างในเรื่องการประกวดเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าเขาเดินนำไปหมดแล้วค่ะแม่
พี่ๆไปไหนกันหมดเนี่ย อ๋อ
ในเรื่องของการประกวดเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้เข้ารอบหรือว่าไม่ได้ถึงจุดที่
ค่ะ
เราหลายๆคน
อันนี้เราพูดเลยเราเราอย่า
มุ่งหวังไว้แต่
เราอย่าไปด่าใคร เราต้องด่าตัวเราเองเรา
ใช่อันนี้
เราเดินดีเท่าเขาไหม stage performance เราไม่ดีเท่าเขา
ใช่
อันนี้เรื่องเรื่องปกติแต่
แต่ในเรื่องที่ impact ต่อสังคมแม่คิดว่ายังไงบ้างคะ
ถูก โอ้โหอันนี้แม่ปลื้มมากเพราะ ผู้คนหลาย ๆ คนนะคะ แม้กระทั่ง เอ่อท่านเขาเรียกอะไรนะสวของเมืองเนี้ย ที่เราไปทานข้าวกับเขาที่สถานทูตอ่ะ
มีเด็กมายืนกรี๊ดแบบกรี๊ดจริงๆอ่ะคือเขาเขากรี๊ดแบบว่า
เออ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 เด็กเด็กเด็กที่นี่น่ารักมากคือเด็กก็chubby มากเลยอ่ะเขาก็มายืนกรี๊ดเพราะว่า เขาเนี่ย
กรี๊ดแบบดีใจ
ดีใจเขาเขาภูมิใจหรือมีความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาแล้ว นะคะอุ้ยสวยมากเลยนะ
ใช่
ตลาดอย่างเงี้ยฉันชอบอ่าให้คุณไปไปเดินให้คุณไปดูก่อนนี่มานี่มานี่หน่อย
ใช่อ่ะทุก คนชมตลาดหนึ่ง แม่อยากกินข้าวโพดใช่ไหมคะที่รู้
ก็ ก็อยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ เราไม่ได้มานิยมให้คนอ้วนจนเสียสุขภาพนะคะ โรคอ้วนมันก็คือโรคที่เป็นภัยคุกคามไม่ไม่ทำให้สุขภาพเราไม่แข็งแรง แต่เรากำลังจะรณรณรงค์ว่าถ้ามันมีความสุข ในสิ่งที่เราเป็นนะคะ เราก็ต้องภูมิใจในตัวเราเป็นแหละ แต่ยังไงก็ตาม่เราดูให้มันแข็งแรง
ใช
ดูให้มันแบบว่าอะไรล่ะ ให้มัน ไม่มีโรคภัยเข้าไข้เจ็บมานะ
ผักผัก แม่เราซื้อไม่ได้ค่ะเรากลับวันนี้
ไม่รู้เออไม่แต่เดินดูตรงนั้นเนี่ยมันสวยดีตรงมะเขือ
ได้ค่ะ
อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการดูนางงามเนาะเราก็จะตั้งใจ ทำให้มันดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะ ก็ภูมิใจอะค่ะที่ใครๆก็มาชมว่า production ของเราดูดูเรื่องราวของเมืองไทยแล้วเนี่ย สนุกอยากจะให้พี่ปุ้ยทำเอ่อ episode episode ต่างๆแล้วจะต้องมีโอ้สวยเนาะ
อุ้ยสตรอเบอรี่ ทุกคนคะดู ดูผกผักผลไม้เขาเลิช
สวย
แม่คะมีคนบอกว่า
นะ
ฟ้องให้เป็นอุทาหรณ์ก็ดีนะคะหนูแคปไปเยอะมาก
อ๋อก็ก็ก็ดีก็คงมีค่ะงวดนี้คงจะมีแล้วล่ะจะจะเป็นเด็ก เขาเรียกอะไรเด็กเล็กละอ่อนอะไรก็เอาผู้ปกครองมาแล้วกันทีนี้จะไม่ใจอ่อนแล้ว มันก็ต้องมีบ้างอะนะคะ
เลิช
ก็ลองดูค่ะ
ทุกคนต้นหอมที่นี่มันใหญ่มากเลยนะคะดูค่ะ
เอออันนี้มันต้นกระเทียมผัดอร่อยอร่อยหวานมาก
ต้นหอมเลิช
ผัดใส่หมูอร่อย
ก็ใครที่มีเอ่อแคปอะไรไว้หลักฐานอะไรไว้ก็สามารถส่งมาได้นะคะใน ไอ จี กองประกวด Miss Universe เลยเดี๋ยวกลับไปที่กรุงเทพเนี่ยก็จะมีทีมนะคะเข้าไปรวบรวมอะไรไว้เนาะ
ไปหาข้าวทานก่อน เออ ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะ ใครจะไปให้กำลังใจน้องแอนเนี่ยมาเลยนะคะ วันที่จะไปที่สนามบินวันที่สิบเจ็ดก็ได้ แต่ที่เจ็ดจะไม่มีเวลา ถ้ามาวันที่สิบ
มีข้าวโพดนะกินไหม
มีวันที่สิบแปดนะคะ สิบแปด สิบเอ็ดโมงไปเจอกันที่โรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์กรุงเทพนะคะ ทางโรงแรมก็ได้กรุณาจัดห้องจัดอะไรไว้ให้สำหรับพบปะแฟนๆ ไปเจอกันจะได้ให้กำลังใจน้อง
ได้
แล้วก็มาเริ่มกันทำอะไรใหม่ๆอีกนะคะโอเคค่ะ
ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ